ครับผมพี่น้อง ผมก็มาไม่ทันพี่เขาเพราะว่าบ่าวเบลก็ไปหาปลาคือกันครับผมนะพี่น้อง เอาอีกทั้งลางคือกันครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานพี่แล้วมื้อนี้ผลงานกุ้งมาดูตอนยกประทันพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เอาผลงานมาฝากกัน อ่าแต่ว่าเพิ่นได้ปรากฏมาละตัวนึง แล้วก็ได้เป็น กุ้งแม่น้ำพี่น้อง สามตัวนะครับผมพี่น้อง เนี่ย อุ้ยตัวสวยๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาออกให้เบิ้งพี่น้องเนาะพี่น้อง นะพี่น้อง พี่แล้วได้กุ้งแม่น้ำสามตัว อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเทนะครับพี่ อืม เนี่ย พี่น้อง อืมอันนี้เป็นตัวผู้ตัวเล็กเขานะครับ จะกล้ามยาวๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง หนึ่งตัวนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมียแต่กล้ามไม่ค่อยใหญ่ครับ แล้วก็นี่ตัวผู้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สิบอกนี่เลยล่ะ กล้ามยาว นี่พี่น้องอันตรายครับ ตรงปลายเขาเนี่ยถ้าดีต้องหักไปเลย อู้ยกุ้งสามตัวพี่น้องเนาะ กุ้งสดๆธรรมชาติเท่าไหร่ครับผมพี่น้อง อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ตัวใหญ่อันนี้กำลังวัยรุ่นครับ นี่วัยรุ่นเห็นว่ากล้ามเขาจะยาวๆสีตัวผู้ กุ้งกล้ามกรามนั่นเองครับผมพี่น้อง เออตัวงามอยู่เนี่ย กุ้งเต้นกุ้งเต้น <laughs> ต้มแล้วข้าวแล้วพี่น้องสามตัวนี่ต้มยำ แล้วแล้วพี่น้องได้กับข้าวเช้าอีกแล้ว ง่ายๆแล้วครับมื้อนี้ แล้วล่ะครับได้กุ้งมากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาครับผมพี่น้องเนาะ เมื่อวานบ่าวเบลก็ได้ไปตัวนึงถือมองกันละ จ้านี่พี่เขาใส่หลอกไปครับผม ก็ได้มาสามตัวงามๆครับผมบัดนี้เอาโอเคครับผมเอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องครับผม